สวัสดีแขกผู้มีเกียรติสิ เร็วๆ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติมองกล้อง มองกล้อง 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 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะ อะไรดีวะ สวัสดีค่ะ ใครที่คิดจะซื้อกวักมรกตด่างมาปลูกนะคะ ต้องคิดให้ดีเลยค่ะ เพราะว่าครึ่งปีนะคะ กว่าจะมีหน่อค่ะ เอาไหม อันนี้ดีไหม ข้อนี้ดีป่ะ ดีแล้วนะ เก่งนะเราอะ แล้ววันนี้นะคะ ทุกคนก็สิ้นสุดการรอคอยนะคะสำหรับการชำใบกวักมรกตด่างของเรานะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลา หก เดือนเลยนะทุกคน หก เดือนเลยนะคะ ในการชำใบกวักมรกตด่างเนี่ยกว่าจะมีหน่อขึ้นมานะคะ แต่ว่าพอมีหน่อแล้วนะคะ แทนที่จะได้ดีใจ โอ้โห คิดหนักเลยค่ะตอนนี้ ไป ดูเก่งๆอะแล้วอะไป จะไม่ให้คิดหนักได้ยังไงล่ะคะ เพราะว่า รอมาหกเดือนนะคะ ดูเช้าดูเย็นนะคะ จนในที่สุดเธอก็ออกหน่อมาแล้วค่ะทุกคนนี่เลย แต่ดูหน่อที่ออกมาสิคะ ไม่ด่างค่ะ เผือก เผือก มีแต่เผือกเต็มไปหมดเลยนะทุกคน โอ้โห ดูท่าแล้วน่าจะโตยากแล้วก็น่าจะไม่รอดนะคะสำหรับหน่อเผือกหน่อนี้ค่ะนี่เลยนะคะทุกคนนี่ก็คือกวักมรกตด่างของเรานะคะ ซึ่งเราฟูมฟักนะคะ เฝ้ามองเช้ามองเย็นมาตลอดระยะเวลาหกเดือนค่ะทุกคนในวันนี้นะคะ เขา ออกหน่อให้เราได้ชื่นใจแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าดูหน่อเขาสิคะ เผือกเลยค่ะ และน่าจะเผือกทุกใบด้วยนะคะโอ้โห ขึ้นมาทั้งทีรอนานขนาดนี้จะขึ้นให้ชื่นใจหน่อยก็ไม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของไม้ด่างนะคะ คือมันต้องลุ้นนี่แหละค่ะ แต่กวักมรกตเนี่ยลุ้นนานกว่าเพื่อนเลยนะคะ หก เดือนเพิ่งจะได้หน่อนี้นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นเผือกแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูในส่วนของรากนะคะ นี่เราเห็นรากอันอวบอูมของเขานะคะ รากอวบๆขาวๆแบบนี้เนี่ย เราก็สันนิษฐานได้ว่าหัวของเขาเนี่ยน่าจะมีขนาดที่ใหญ่แล้วนะคะ แล้วก็รากเนี่ยน่าจะต้องการอาหารที่เพิ่มขึ้นนะคะ วันนี้เราเลยจะมาย้ายกระถางกวักมรกตด่างของเรานะคะ ไปสู่กระถางที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ไปดูสูตรดินกันนะคะ ว่าเราจะใช้ดินสูตรไหนนะคะ ในการที่จะปลูกกวักมรกตด่างที่มีเผือกแบบนี้ให้กลับมาด่างสวยค่ะ และวันนี้นะคะเราจะย้ายกวักมรกตของเราใบนี้นะคะ ลงสู่กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็เป็นกระถางประมาณ ห้า นิ้วเนาะทีนี้มาดูในสูตรดินก่อนนะคะ ว่าเราใช้อะไรบ้างค่ะ ดินปลูกในวันนี้นะคะ เราจะใช้นี่เลยกาบมะพร้าวสับแช่น้ำนะคะ แล้วก็เป็นดินร่วนนะคะ ทุกคนใช้ดินถุงก็ได้นะคะ เป็นดินร่วนผสมแกบนะคะ หรือว่าดินใบก้ามปูบดละเอียดก็ได้เนาะแล้วก็เราจะใส่ในส่วนของทรายด้วยนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าจากที่เราเคยชำกวักมรกตด่างที่ผ่านมานะคะ รู้สึกว่าถ้าเราใส่ในทรายเป็นส่วนผสมไปนะคะ เขาจะแทงหัวได้ดีนะคะ หัวเขาจะเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองค่ะ เพราะว่าดินเนี่ยมีความโปร่งแล้วก็ร่วนซุยนั่นเอง และอันนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูหมักมูลวัวนะคะ ทุกคนและอันนี้คือลืมไม่ได้เลยเนาะอันนี้ก็คือในส่วนของ มูลไส้เดือนนั่นเองค่ะทุกคนปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มไนโตรเจนนะคะ ให้กับกวักมรกตด่างของเรามากๆเลย เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยกลับมามีพื้นที่สีเขียวบ้างนะคะ จะได้เป็นกวักมรกตด่างที่ด่างสวยจริงๆนั่นเองค่ะอ่ะโอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาผสมกันเลย ซึ่งอัตราส่วนนะคะ ทุกคนหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยนะคะ อ่ะอันนี้เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ เราก็จะใส่ไปแบบว่า อ่ะสัก ประมาณ สองถึงสาม หยิบมือนะคะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ซึ่งกวักมรกตด่างนะคะ กระแสตอนนี้นะทุกคนมันก็ราคาเนี่ยก็ปรับลงมาแล้วนะคะ อย่างใบที่เราเอามาชำเนี่ย เราซื้อมาเป็นใบตัดสดนะคะ แล้วมาชำเอาเองเนาะ ราคาณขณะนั้นนะคะ เมื่อประมาณ หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราซื้อมาในราคาใบละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ด่างแบบนี้ สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าด่างแบบสวยกว่านี้นะคะ หรือว่าด่างแบบว่า เยอะกว่านี้นะคะ มันก็จะมีราคาที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ ยิ่งถ้าเป็นราคาแบบว่าเป็นต้นเลยนะคะ ก็จะมีราคาแบบว่าเหยียบหลักหมื่นเลย แต่ว่าณปัจจุบันนะคะ ก็เห็นขายกันอยู่ที่ใบละหลักร้อยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย นั่นเองค่ะ สำหรับใครที่คิดจะซื้อมาเพื่อการลงทุนนะคะ ก็คือซื้อมาเพื่อหวังปลูกแล้วก็ขยายขายต่อเนี่ย อาจจะต้องคิดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้ระยะเวลาในการชำเนี่ยนานพอสมควรเลยนะคะ ของเราเนี่ยหกเดือน แต่บางคนเนี่ยนานกว่านั้นอีกนะคะ แล้วเห็นไหมคะว่าชำออกมาสรุปว่าออกมาเผือกอีกนั่นเองนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นมันก็คือไม่ใช่ไม้ที่แบบว่าสามารถทำกำไรในระยะเวลาอันรวดเร็วแบบนั้นไม่ใช่นะคะ ก็ต้องใช้ระยะเวลาเนาะ อาจจะถ้าใครชอบจริงๆอ่ะซื้อมาปลูกเพื่อความชอบก็ได้ แล้วก็เมื่อไหร่ที่มันเอ่อแตกหน่อนะคะ มีผลผลิตขึ้นมาเนี่ย เราค่อยแบบว่า แบ่งจำหน่ายเป็นผลพลอยได้นะคะอ่ะโอเค เมื่อเราผสมดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำกระถางใหม่มาเลย รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ หลังจากนั้นนี่ก็นำกวักมรกตของเรามาเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เทออกมาเลยนะคะ ชึบ อืม เดี๋ยวขออนุญาตดูหัวหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าหัวเขาเนี่ยน่าจะประมาณไหนแล้วเนาะ ว้าว โอ้ นี่นะคะทุกคน นี่คือขนาดของหัวเขานะคะ ขนาดประมาณ อ่า เท่าเหรียญสิบนะคะทุกคน โอเคเลย แล้วรากก็เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ เห็นไหม นี่นะคะ หน่อขาวจั๊วเลยเป็นถั่วงอกเลยนะทุกคน อ่า โอเค เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วนะคะ ก็นำดินนะคะ ใส่ไป สักประมาณเกือบเต็มกระถางนะคะทุกคน แล้วก็นำรากเอ่อนำ หัวกวักมรกตเนี่ยวางลงไปเลย ในส่วนของการรดน้ำนะคะ กวักมรกตของเราวิธีชำของเราก็คือเราใช้ถาดรองน้ำเลยนะคะ เอาถาดใส่น้ำรองกระถางไว้เลย เพราะเรารู้สึกว่าเขาเนี่ย ชอบนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าคือสามเดือนแรกประมาณ สามถึงสี่ เดือนแรกเนี่ย เราวางเขาไว้เฉยๆนะคะ ไม่ได้มีถาดใส่น้ำรองเนาะ แต่พอเราเอาถาดใส่น้ำมารองกระถางเขาไว้เนี่ย รู้สึกว่ารากเขานะคะ เดินดีคือรากทะลุกระถางเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผ่านมาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เขาก็มีหน่อขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ อ่า หลังจากนั้นก็รดน้ำค่ะ ส่วนใครที่มีคำถามนะคะว่าถ้าเรามีถาดใส่น้ำรองไว้เนี่ยเราควรจะรดน้ำอีกไหมนะคะ ก็สังเกตดูคือถ้าน้ำในถาดเนี่ยแห้งลงไปนะคะ เราก็จะใช้วิธีรดตั้งแต่ด้านบนเลยนะคะเนี่ยรดตั้งแต่บนกระถางเลยนะคะ ให้น้ำเนี่ยไหลนะคะ ไปอยู่ที่ถาดรองนั่นเองค่ะเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับการปลูกกวักมรกตด่างของเรานะคะ แล้วนี่ก็คือสูตรดินนะคะที่เราหวังว่านะคะจะช่วยแก้ปัญหาหน่อเผือกที่เกิดขึ้นนะคะ ให้กลับมามีหน่อที่มีในส่วนของพื้นที่ความเขียวเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มในส่วนของปุ๋ยออสโมโคสลงไปนั่นเองค่ะ ก็เพิ่มไปสักประมาณ ห้าถึงสิบ เม็ดนะคะ ก็คือไม่ต้องเยอะมากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าอัดปุ๋ยมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปส่งเอฟเฟกต์กับต้นไม้ได้เช่นเดียวกันค่ะ หวังว่าใครนะคะที่กำลังคิดจะหากวักมรกตด่างมาปลูกนะคะ ถ้าดูคลิปนี้น่าจะได้แนวคิดเพิ่มขึ้นนะคะ ว่าควรจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อกวักมรกตด่างมาปลูกค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาความชอบเอาความรักนะคะ เป็นที่ตั้งนะคะ เวลานี้เนี่ยเหมาะที่จะซื้อมากๆเลยละค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นราคาต่อใบนะคะ ก็น่าจะมีราคาที่ถูกมากๆนะคะ หลักร้อยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย เนาะแต่ถ้าเป็นแบบต้นเลยนะคะ ก็น่าจะมีราคาที่ถูกลงค่ะ น่าจะไม่ถึงหมื่นแล้วนะคะ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณหลักพันนั่นเองค่ะ ก็ลองคิดแล้วก็ตัดสินใจดูนะคะว่าเราเนี่ยรักนะคะชอบที่จะปลูกเขาจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าระยะเวลากว่าเขาจะเผยความสวยงามออกมาให้เราได้เห็นเนี่ยก็ใช้ระยะเวลากว่าครึ่งปีเลยละค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Xin Fu ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะติดตามทางเพจ Facebook ก็กดติดตามได้ที่ Xin Fu plants ค่ะ แล้วก็ฝากนะคะ ช่องหมาน้อยน่ารักน่ารักนะคะ เพจ Hello Manoy ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ